อพอลโลนิอุสเกิดในครอบครัวชาวกรีก นักประวัติศาสตร์ชาวโรมันแคสเซียสติโอเขียนว่าอพอลโลนิอุสเนี่ยอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 40 หรือ 50 เขาเป็นทั้งนักปราชญ์และก็นักบวชโบราณชาวกรีกในศตวรรษที่ 1 เขามีชื่อเสียงจากการเป็นครูสอนปรัชญา แล้วก็ผู้สร้างปาฏิหาริย์หลายอย่างครับ ซึ่งเป็นที่รู้จักทั้งในกรีซและก็เอเชียไมเนอร์ โดยยังเดินทางไปยังอิตาลี สเปน แอฟริกาเหนือ เมโสโปเตเมีย อินเดีย และเอธิโอเปียอีกด้วย อพอลโลนิอุสมักถูกเปรียบเทียบกับพระเยซูคริสต์ครับ เนื่องจากชีวิตและก็คำสอนของเขามีลักษณะที่คล้ายคลึงกันหลายประการมากๆ หนึ่งในแหล่งอ้างอิงที่สำคัญว่าเป็นความทรงจำหรือไดอารี่ของดามิส ผู้เป็นสาวกและก็สหายของอพอลโลนิอุส นักวิชาการบางคนอ้างว่าสมุดบันทึกของดามิส โดยเฉพาะหนังสือเรื่อง Life of Apollonius of Tyana เป็นเพียงเรื่องแต่งครับ ในขณะที่คนส่วนใหญ่คิดว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะเป็นเรื่องจริงที่เรียบเรียงขึ้นใหม่จากฟิโลสเตตัสครับ เขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับอพอลโลนิอุสที่เข้ามาในกรุงโรมโดยไม่สนใจคำสั่งห้ามของจักรพรรดินีโรครับ แต่ต่อมาก็ถูกเรียกตัวไปเป็นจำเลยต่อศาลของโดมิเชียน เขาถูกกล่าวหาว่าสมคบคิดกับจักรพรรดิทำการบูชายัญมนุษย์ และทำนายภัยพิบัติด้วยเวทมนต์ครับ นักวิชาการบางคนยืนยันว่าอพอลโลนิอุสไม่เคยมาที่ยุโรปตะวันตกและแทบไม่มีใครรู้จักเขาที่นั่นเลยครับ จนกระทั่งศตวรรษที่ 3 เมื่อจักรพรรดิจูเลียดอมนาตัดสินใจที่จะเผยแพร่คำสอนของเขาในโรม นักวิชาการเชื่อว่าเธอให